หายย่อยๆพี่น้องเอ้ยซื้อเลขบ่ถือเบิดตั้งว่าร้อยสองร้อยเบิดตั้งว่าสองสามร้อยพี่น้องซื้อเลขบ่ถือซื้อบ่กลับตับแตกไก่ทองน่ะบอกถืออยู่เด้อพี่น้องสบายดีทุกคน
มันออกห้าสี่กับเก้าสี่ถูกปะ
มาทัวคือบ่ปาก
เลขไก่ทองนั่นจับนะ
ใช้แกงเลย
มันเป็นกลับพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
มันจับนะศูนย์เก้าเลขควายเนาะเลขควายนะมีศูนย์เก้า
มาพี่น้อง
สี่เก้าแปดเก้าพี่น้อง
มันจะไปลง
มันออกนะเก้าสี่เห็นบ่พี่น้องมันมันมันกลับในในกระโตเลขควายเนาะศูนย์เก้าเลขควายนะพี่น้อง
พัดลมคือบ่เปิดเลย
วงกลางคือประมาณร้อยแปดมาดู
แล้วก็หาเก้าเก้าหาเก้าสี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้กลับโอ้ยเหลือใจเด้เบิดตอกก็สองสามร้อยงวดหน้าสิบ่จับแล้วจุกแห้งพี่น้องกินพัดพักนี่แหละ
มื้อแรงน่ะลงสวนพี่อ้ายไปเฮืองเด้อคือท้องมันออกเลย
บ่มีอารมณ์เขาสิไปทางใดสับว่าจะไปทางใดก็ไปโลด
มือใหม่ใช่ไหม
เอานั่งลงท่อนละ
นั่งรถบ่เป็นหยังดอก
เอา หาได้เอาส่งแม่นะมาปู
อืมมาไป
ยับไปก็ได้สนะยับไปยับไปป้าดำผู้ขีดศอกจากเตียงล้างบักใหญ่ไปขีดหมองนั่งกินข้าว
ที่
มามาท่านผู้ชมกินข้าวแรงพัดพัดพัดอ่าดอกบักกะโพด
มีปลาลุงให้ดีๆ
ดอกบักกะโพดพี่น้องเอ้ยใส่หมูเอิ้นปลาลุงกินข้าวนั่นล่ะไข้ละบ่บ่ไปหาหมออีกบ่แมลงนะฮะไข้และแม่ถามไข้คืออะไรดีขึ้นนะพี่น้องโอ้ยมันเหาะจะเป็นล้น
มันไปโรงเรียนดินตากแดดไปจักกินเย็นยาว
ตาหย่อยแซ่ๆพี่น้องเอ้ยจะเป็นเลขเห็ดเส้นซื้อบ่กลับเพราะว่าเขาเขาถ้าเขาซื้อเลขเขาจะซื้อเบิดน้ำนะพี่น้องถ้าเลขหน้าก็จะมีสิบตันหาสิบตันเก้าสิบตันเศร้าหกหกหกเลขควายก็ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้าเลขแมวก็สิบสี่หาสี่เก้าสี่ส่วนแล้วเขาจะซื้อเป็นทางลาวสีอื่นเป็นตัวซัดพี่น้องงวดหน้าบ่จับเลยเด้อมันหายแต่งวดเดียวนะบ่ไก่ก็ได้ก็มันหายอยู่เฮาซื้อบ่กลับเองซื้อผัดศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้ามันไปออกเก้าสี่ซื้อบ่หลายดอกโอ้ย
สุดก่อนกัน
ละสิบบาทละได้นี่แหละแต่เฮาซื้อ
สุดก่อนกับแมวสุดนี้กับแมว
แมวเฮามันม่านอยู่เด้พี่น้องเอ้ยมันหายโศกอยู่แต่เจ้าของน่ะบุญบ่มี
บุญมีกำบัง
เห็ดหวานพุ่นเห็ดเห็ดเข้มเนี่ยเอาน้ำตาลลง มันก็เลยเป็นรสชาติ
มันบอกแกงไก่
อุ่นไปกินมื้อเอิญนะสิกินซะบ่
บ่ นะ ขุดคลองกับลูกชายพี่น้อง
ดินก็แข็งแข็งจ้ะ
เลยครึ่งแล้วใกล้จะแล้วครับ แล้วนั่นก็สิโค้งบาง
ของหมาบะ
เฮ็ดขุดโค้งมันเนาะ โค้งตามคันนอง ปล่อยปลาดินทองมากัน
คุณเรียกว่าจะปรับดินให้มันสำคัญบ่
มันก็ลอยลงพุ่น ลอยไปลอยมาเขาก็ตั้งเอา เอาปลาหมอมาเลี้ยง
ปลาคาร์ฟมาเลี้ยง
ปลาเค็ง
ปลาหยังเกาะปลาตัวมันกินปลาหน่อยน่ะหมอเอามาเลี้ยงนะเอาคุดคุ้มไว้ประมาณเลิกๆแล้วก็เอามาเลี้ยงสิบโตนี่
อืมแล้วก็ผักบุ้งปลูกไว้ขาง อืม
ให้กิน ของปลาดำนะจ้าแล้วกันจักโตสองโต เนาะ
ดินมันแข็งพอมันดินมันจกขึ้นมาเลย ใครมันดินให้หน้านะแล้วแล้ว
ดินหน้า
จากมือสิ
มันก็ข้างนอก
มันก็เลี้ยวแล้วอ่ะ
รีวิวพี่น้องเบิ่ง
บ่วงหนึ่ง
ดินเป็นดินดากดินโพน
ข้าวเน่าแล้วก็สิเบิดแล้วแหละ กินเบิดซะเอาไปซื้อมาใหม่ยังสอบหนึ่ง
สอบของเขาประดับเนาะ
อืม
มันมากระโพดเลยนะ
มันอยู่ในเขาเขามันถึงล่าเนี่ยมัน
อันก็นอน
เดี๋ยวเขาว่ามันนอน แม่ง
บง
อืม
อย่างเงี้ยก็ยังนะกินลงไปแล้ว
มันคือบุปผาครับ ไปแล้ว
แม็กกี้มันทำแม็กกี้
มีพัดบ่แหละเมื่อกี้
ฮะ
มันจ้างบ่เมื่อกี้อันพัด
โอ้ มันก็อยากกินครับ
เห็นบ่ คือมาเพื่อนซื้อมาบ้านหา
ฉีดยาเข็มหนึ่ง เพื่อนที่จะละข้าวบ้าง
เน่าไม่หลับ
คนชินวานน่ะบอก
เอาหัวเธออยู่ซับไปเอาเท่า
มื้อนี้ก็วันชิ้นหนึ่ง
โอ้ยลมยัง
มันฮ้อนแล้วก็มัน
ยังหอน
นอนอยู่นอกเลย
ข้างนอกเปิดพัดลมกับมีน้องยุงเย็นแล้วก็ไข้
ฮ้อนแห้ง เดือนแจ้งสิพาพุทธ ลำฮ้อน กุ้งมาอาบน้ำ
พูดลึกทำไมกัน
เอานะอิ่มเลย
ยังไงมันกระลึกมันเป็นยังขึ้น
เบิดสุดท้ายเลยพี่น้องบักโพดหน่อยถ้ามันมาเป็นอีกรอบตัวปลูกสุดท้าย อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้
หมากข้าวโพดนะข้าวมันใต้ถึงยังอยู่เป็นอย่างที่บอก
อืมแล้ว เมืองใหม่ของเกาะ ลายเรา แรงแดง แดงแดงลายลายแข็ง
แดงแดงมา
อืม
แม่งขี้ไก่นะ
ก็เอิ้นมันแมงตะเต่า
เออนั่นแหละ
แมงเต่าทอง
อืม
น้องของแม่งขี้ไก่ มันเหม็น
มันน้อยนะ
อืมนั่นแหละแดงๆอ่ะ มันเคยเขาดังมากินนะ
อืม ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มันไหลจะเคียม
มันไปหมุนนอนในหัวบนนอนเฮา
เอา
คือมันวัดแน่แก้ว
บ่ บ่
บักกิด อืม ดื้อบ่มึงน่ะหึ ดื้อบ่
อืมฮ้อนฮ้อน พัดก็ฮ้อน ข่าวที่ฮ้อนแห้ง
เนี่ยเขาจังบอกว่าจะซื้อลายด้วยพี่น้องซื้อสำมวน อย่าถ้าซื้อเป็นก็ซื้อเข้าไปก็มากก็ซื้อได้พี่น้อง แล้วพอซื้อเลขบริกลับ จะได้จ่อย
แมวมดบนล่าง แม่นบ่
ๆอืม อืมแมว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 มาม่าตัวอย่างเนี้ย มาหม่อม มึงบอกเลยกูติ หึ เบิ้งค่ะท้องเรา หายกูอีกโอ้เพิ่นท้องเพิ่นไปดอกให้บ่ อุ้งลุง อยากบ่ หึ
บ่ได้เกลือได้บ่มีแมว
ยีดอกมันก็กินดอกแมว ยังบัง
น้องขาพัดลมเขาบ่นอน
ฮะ
ขาพัดลมเขาบ่นอนเนี่ย
เขาสิเขานอนแหละ อืมอย่าเพิ่งเขานอนกินข้าวแล้วอย่านอนโลด กินข้าวแล้วพระสินอนโลดขลำ
อันนี้กิด กิดกิดกิด
มึงบอกอาบน้ำบ้องจังเขานอนเลย
ไว้กูอาบแล้วเลย วันนี้กิด กิดเลย
อ่ะจุกกระดุยจุกกระดุยจุกกระดุยสั่งมันได้ยีอ้วน มึงจะได้จักโตลูกนะ
เจ๊ดำกินเขายังซั่น
แกงไว้
กิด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 
แม่อยากกินกับอีโดเฮากับอันน้ำแดงเฮานะ
เฮ้ย
มึงนะพี่น้องมาเลย
แล้วเฮาเช้าเฮาจะกิน
แท้มื้อเช้าเฮาก็รีวิวมันอยู่ได้เฮาหยอกมันอยู่ ดำเขาแกงไว้เฮาบ่มักมาได้พัดก็ได้แบ่งลงไปก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์ บ่ยอมกิน พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี มัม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  อะมัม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 
อย่ามากินเด้อน้ำเย็นเด้อ